เราก็วางเราสร้างแบบเราก็วางเครื่องหมายกากบาทนี้
ครับ นี่นี่ปากกามีนะ เอาไหม
ทีนี้
ไม่เอา นี่
ทีนี้เราก็เราก็วางมีด ให้คมมีดอยู่อย่างนี้นะ
ครับ ปึ๊บ
นี่
เราก็งอเขา
งององอเป็นตัว L
จ้ะ
นี่เราก็ได้แล้วแบบ
ได้แล้วหนึ่งนะฮะ
ได้แบบเออ
โอ้โห
ที่เราก็มาขึ้นรูปเลยขึ้นขึ้นขึ้นตามนี้นะครับ อันดับแรกที่เราต้องพับ พับส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับแผ่นตอกเราต้องพับส่วนนี้ไว้ก่อน เราเราประมาณเอานะประมาณ
มาครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราไป เลือกไม้ไผ่ตัดกันมาแล้วนะครับได้ขนาดที่พอเหมาะตอนนี้พอถึงวัดปุ๊บทุกคนแยกย้ายไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและเชี่ยวชาญกูเลยเลือกมาอยู่ตรงนี้นะฮะดูว่าเป็นงานเบาสุด <laughs> ตรงนี้คือทำอะไรครับพ่ออันนี้คือ
ตรงนี้คือเริ่มขบวนการการทำอะไรไม้ไผ่
ส่วนที่จะใช้ได้นะครับมีแค่ใกล้ผิวข้างนอกก็จะได้แค่นี้เหรอครับ
เออ แค่นี้แหละ
แล้วจากแผ่นนี้
จากแผ่นนี้เราได้แล้วเราก็จะมาเหลา นะครับมาเหลามาเหลาเอาเสี้ยนออก เราก็วางเราสร้างแบบเราก็วางเครื่องหมายกากบาทนี้
ครับ นี่นี่ปากกามีนะ เอาไหม
ทีนี้
ไม่เอา นี่
ทีนี้เราก็เราก็วางมีด ให้คมมีดอยู่อย่างนี้นะ
ครับ ปึ๊บ
นี่
เราก็งอเขา
งององอเป็นตัว L
จ้ะ
นี่เราก็ได้แล้วแบบ
ได้แล้วหนึ่งนะฮะ
ได้แบบเออ
โอ้โห
ที่เราก็มาขึ้นรูปเลยขึ้นขึ้นขึ้นตามนี้นะครับ อันดับแรกที่เราต้องพับ พับส่วนนี้ไว้ก่อนนะครับแผ่นตอกเราต้องพับส่วนนี้ไว้ก่อน เราเราประมาณเอานะประมาณประมาณ
งานละเอียดมากนะครับคนไทยเราเนี่ยมีฝีมือด้านนี้นะอุ้ยแล้วมันมาเป็นซี่ๆอย่างนี้ได้ไงอะฮะ นั่นเลย
ใช้มีดใช่
ผ่าไปทีละซี่เล็กๆซีกซีกซีกเล็กๆแบบนั้น
ผ่าเป็นซีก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  ทีนี้เวลาเวลาเราผ่าเสร็จมันก็จะอยู่ในรูปอย่างนี้
ครับ
การทำอะไรไม่ผ่าเอาลองไหม
ได้ฮะ มา
มันจะประสานกันอย่างนี้จะประสานจะประสานกันอย่างนี้
เอาอันนี้เอามันอย่างนี้
นี่นี่นี่
เอ้ยนี่ไง
อืม
ทำไมต้องทำงานละเอียดขนาดนี้อ่ะพ่อ
ถ้าเรา ถ้าเราเพิ่งทำเนี่ยมัน ก็ มันปู่ย่าตายายพาทำมาอย่างนี้
นี่คือการรักษาประเพณีวัฒนธรรมไง
อืม
ครับนี่เพราะว่ารักษามากเลยนะอันเนี้ย มันยากมากเลย
แต่แต่ แต่ภูมิใจนะที่ปู่ย่าตายายเขาทิ้ง ทรัพย์สินทางปัญญาตรงนี้ไว้ให้
นี่ผู้เพิ่งมาเห็นครั้งแรกอะ
อืม
แล้วก็ได้รู้ว่ามันละเอียดอ่อนแล้วก็ยากมากมันคืองานฝีมือดีๆนี่เลยนะฮะนี่ผู้ยังอยู่ซี่ซี่สองอยู่เลยเนี่ย
อืมอืม ใช่
ยากมากเลย
เอาเอาให้ได้นะเอาให้เสร็จนะ
ได้เดี๋ยวผู้จะเอาอันนี้ให้เสร็จนะครับ จะได้ได้ชื่อว่าเวลาแบบวันงานปุ๊บนะพ่อบอกให้ด้วยนะว่าเนี่ย
เออมา
ลูกครูมันช่วยทำเอาแค่นี้พอแต่ไม่ต้องบอกว่าแค่อันเดียว
<laughs> เออ
บอกว่ายังไงมันช่วยแล้วงั้นเนี่ยพูดอันนี้เดี๋ยวพูดขึ้นต้นงานไว้ให้แล้วเดี๋ยวอีกที่เหลือนะพ่อทำให้หน่อยได้ไหม
เออ
พูดไปตรงนั้นดีกว่า ขอขอร้องล่ะ
ไปเตรียมอาหารเลย
เตรียมอาหารดีกว่า อันนี้มันยากมากเลยอ่ะเนี่ยละเอียดมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดยอดเลยครับเก่งมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
สุดยอดขอบคุณมากนะครับเก่งมาก
ครับครับเดี๋ยวทำให้ไม่เป็นไร
โอ
ทำให้เดี๋ยวทำให้
้หาตัวจับยากมากนะครับเก่ง
มันถึงได้ฉายาว่าหนึ่งเดียวในโลกไง
เออ